สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล มาเด้อ มากินข้าวเด้อจ้ะ กินข้าวกับหยังนี่ แกงหน่อไม้ถ้วยเก่าเด้อพี่น้อง แกงเมื่อวาน กินได้ฮอดมื้อนี้เด้อจ้า มากินยั่วๆ นำกันเด้อ แกงหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้แม่ออฟให้มาเด้อ หน่อไม้แม่ออฟ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ แม่ออฟหมดแล้ว ไม่มีกินอีกแล้ว คิดฮอดแม่ออฟหลายๆ อยากกินแกงหน่อไม้ก็บ่ได้กินแล้วตอนนี้นะคะ มานั่งกินกันโลดจ้า อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนจ้า มากินข้าวเด้อจ้า โอ้ สวัสดีค่ะ มากินข้าว โอ้ย อ่องกล้องกะเอียงทะเลเทอยู่ มาทานข้าวจ้า ยายรออยู่เด้อ เอฟซีจ้า มา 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 มาเด้อ มากินข้าว อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ โอ้ย หัวข่อยกะโปกไปละ โอ้ย ฮ้อนแท้มื้อนี้ มาเด้อ มื้อนี้ฮ้อนแฮง วันนี้จะกินให้หมดนะคะ ไม่ให้เหลือ เหลือแต่ซาก มันแห้งไป อุ่นไว้แล้วก็ลืม เอาปลาร้ามากิน เอาปลาร้ามากินบ่ เอามาแจ่ว เอามาแจ่ว มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวกับสมร ชาแนลเด้อจ้า หน่อไม้อันเก่าเบิดแล้ว มีแค่นี้ล่ะ ห้องให้หาก็บ่ได้กินเนาะ ไม่รู้ตรงไหนเขามี สิไปเก็บเห็ด ฝนก็บ่ตก สวัสดีทุกคนค่ะ มากินข้าวจ้ะ อยากกินมือบนในใจแหละ ยายลืม สะพอแต่มันฮ้อน ยายก็ว่าเป็นหยังคือลืม พื้นมันฮ้อน มันบ่ได้ ยายไม่ได้เปิดน้ำใส่เมื่อเช้านี้ ตอนเนี้ย เพราะว่าเพิ่งซักผ้าเสร็จ ตากผ้าเสร็จแล้ว ก็เลยว่า ออกไปแล้วจังได๋จังลืม สวัสดีทุกคนค่ะ หน่อไม้นี่มันจะแก่นิดหนึ่ง มันจะแข็ง ยายเอาแข็งโพด ตอนทำอ่ะ เอา บ่อยากมองไปข้างนอกเลย แสบตา แดดแฮงมื้อนี้ อยากไปหาเห็ดก็จักสิไปหาหม่องใด เอฟซีเอ้ย เห็นเขาบอกว่าเห็ดเผาะออกก็จักเขาไปหาหม่องใด ยายก็บ่ฮู้ ไปไกลอะ คนเขาหาเป็น เขาเคยไปหา เขาก็ไปหาได้ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้หัวใจมา มากินข้าวเด้อจ้ะ บ่มีกินแล้ว มีแต่นี่แหละหน่อไม้ เบิดแล้ว เย็นนี้จะพากินอะไรดีอะ จะอ่อมไก่ให้กิน สวัสดีทุกคนค่ะ แซ่บบ่ ยายอุ่นไว้แล้วยายก็ไปเปิดร้านแล้วยายก็ทำอะไรวะ กวาดบ้าน ยายก็เลยลืม น้ำมันก็เลยเบิด ดีหม้อบ่ไหม้ มันเหลืออยู่แต่มันเหลือหน่อยโพด วันนี้สบายแล้ว ผ้าก็ซักเสร็จแล้ว ว่าสิเฮ็ดเล็บจะได้เฮ็ดบ่มื้อนี้ ตั้งท่าสิเฮ็ดเล็บหลายมื้อแล้ว บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ตั้งท่า ตั้งท่าจะทำเล็บ พอถึงเวลาก็ไม่ได้ทำ น้อง คุณหายไปไหนมาคุณแอล ยายไม่ผ่านโปรเลย เพราะว่าคุณไม่มา ยายก็เลยไม่ผ่านโปรเลย ยายได้ขาดอยู่ตั้ง 20 เหรียญ ขาด 22 เหรียญเลยไม่ได้เลย บ่ผ่านโปร รอไปเดือนหน้า รอไปเรื่อยๆ คุณไปไหนมา ยายคิดถึงนะ หายไปนานมากเลย ขอบคุณนะคะที่มา ไปดูอะไรคะ ออกไปดูพ่อ ไปดูแลพ่อเหรอ พ่อไม่สบายเหรอคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะยังเสียสละเข้ามาดูยาย เป็นไงพ่อหายหรือยัง มาเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้หัวใจมา คุณอะไรนะ คุณเปิ้ลบ่ พ่อเสียแล้วเหรอ ยายอ่านถูกไหมน่ะ พ่อเสียแล้วจริงเหรอคะ เสียใจด้วยเด้อ ยายอ่านถูกไหมอะ อ่านผิดก็ขออภัยนะ ยิ่งแต่อ่านหนังสือไม่ออกด้วย แล้วจะค่ะ โอ้ เสียใจด้วยค่ะ ยายแต่อ่านหนังสือบ่ออก พิมพ์มาหลาย เดี๋ยวยายก็สิเว้าผิดเว้าถูกเด้อ แสดงความเสียใจด้วยจ้า สู้ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้ ยายก็สู้ไปเหมือนกัน ยายก็สู้เหมือนคุณนั่นแหละ ไอ้เนี่ยก็ถ่ายคลิปไว้ ลืม บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะ